อืมกินแล้วกินข้าวว่างั้น
สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อบัดนี้ กินข้าวอีกแล้ว
กินยังไงอีกแล้วฉันก็กินข้าวเช้ากับว่าตัว
กินข้าวเช้า มื้อนี้มื้อที่ มื้อที่ห้า มามามา มื้อนี้กินง่ายๆไปซื้อแนวกินไปกิน
ข่อยนั่งอยู่กับยายต้อยอ่ะ
เอ่อแจ่ว
เอ
ส้มผัก
อยายต่อยก็มาทำกันบ่
เออยายต้อยอะไม่รู้ข่อยนะ
กับปิ้งไก่
เออเจ้าจังว่าต่อยผมงงของเจ้าฮะผมเริ่มสูงกินแต่น้ำหน้าต่ำนี่เนาะผมเริ่มแต่เนาะ
คุณอ่ะ เฮ้ยไปใจกินเบิดถ่าเด้อ
ผมตามตัวเอง
เออ
ต่อยมากกว่าตีหน่อยมันสูง
เออมันสุกเลยต้อย
เออยุ่งเริ่มยุ่งเริ่มหลายหน่อยอยู่ดอก
อืม
แล้วมาผู้เดียววันน่ะต่อยมากับผัวเพิ่น
อืม
มาผู้เดียวแล้วอันมากะทันหันทันด่วนสามสี่มื้อก่อนข่อยสิเดินทางนี่ล่ะ
ใช้เดียวตลอดเลย
ใช่เลย
ลูกพ่อใหญ่มันนั่งมา
พยายามเครื่องบินบ่ขึ้นเครื่องบินมาบ่ได้
ที่ อืม
พยายามเครื่องบิน
อืม
สำบายดีบ่ยายว่าน
เออสมัยดีอยู่
อือ
อืม ลงมาลงลงลง
คือได้ยินว่าจ่อยคักแถวหุ่นดีแท้ว่าเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยอยู่มันเหลียงมาอยู่บ้านนี่นะมาถึงหาหกโมง ไปอยู่แล้วมันไปเลี้ยงผู้เฒ่านั้นกินข้าวผู้เดียวเนาะมันก็กินมาอยากกินมันย้ำมันย้ำอยากก็แค่บ่อยากกับผู้กิน แค่หาที่เก้าไว้น้ำหนักเจ็ดที่มา
ป๊าด
อันนี้มามาอยู่บ้านเนี่ยมันขึ้นนั่นของมันหกที่มาของที่มาตัว
ลง เขาลงหลายเติบอยู่เจ้า
อืม
ได้ยาดีบ่ยายอ้วน
เออจะอายุตอนนั้น
อ่า
ยายต้อยถามได้ยาได้ยาหยังดีซั่นดอกคือลงดีแท้ซั่นน่ะ
โอ้ ยาอันนั้นละยา ยาหลายยา
<laughs> ยาหยังยาอะไรยา
เนาหลายยาด้วย ยานั่นก็ประสาทน้ำผัวหรอผัวก็มีจริงมีกักเนาะ
อืม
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 ยานั่นละยาดีนะ
มาดีก็ไปอยู่หันมันกินข้าวผู้เดียวมันกินข้าวเจ้ากินคนเนี่ยเฮ็ดคือจะต้มจืดต้มยังไม่กินเนาะก็บ่ถึงปากกันเนาะบ่กินของพี่ของเวทได้เสีย
อืม
สองเหยียดงอนจะต้มจะใส่จะต้มจืดงอนคนเจ๊กเนาะ
เอา
มันไม่มันกินกับว่าแล้วเจ๊กตาเขามาครับพี่นึงกินได้เครื่องเดียวแต่อิ่มแล้วก็ โอ้เห็น เจ้ากับเรียนว่าว่า
ตั้งไว้นี่ก่อน บ่ได้ว่าร่วมขยะแต่ว่าตั้งไว้มันนั่นน่ะ
เอ้า ใส่ไปนะพี่ก็ยังไปนั่งกำอยู่นะ
ตั้งอันอันนมเปรี้ยวใส่ในนี่ให้มัน
เจ้าบ่ได้อันอันนั้นบ่อัน บ่ได้อันซื้ออาหารกินเองบ่เราต้องกินนำเขาบ่คือได้กินแต่ต้มจืด
เออเพิ่นมันกินน้ำเพิ่น
โอ้
อันว่าแม่ว่าไปซื้อจ่ายตลาด ไปรู้ไปซื้อมาเพิ่นซื้อแต่อาหารสมัยบ่ได้ได้กินจักเที่ยอยู่หั่น ซื้อมาเทใส่ถ้วยแล้วฮะมันหาย่างหาย่างไปกินนำกัน
อืม
เอาอาม่ามันก็กิน ข้าวต้มมายังแต่เนาะอาม่าผู้เฒ่า
อืม
บ่ได้กินเองหรอกบ่ได้ไปตลาดจักเที่ยเพราะว่าน้องอยู่นำอาม่าเที่ยมันมีลูกชายมันไป ซื้อกินตลอดเดี๋ยวนี้ซื้อกินเองเนี่ยมันก็บ่เฮ็ด
เขาเจ้าอั่นจ้างชั่วคราวบ่เจ้าคือบ่ได้เจ้าคือได้มาบ้านซะ
โอ้ยนี่นะมาตรวจหมอนัดนี่นะตรวจเลือดประจำปีพวกเบาหวานพวกความดันนี่นะมันที่สามสิบเนี่ย
อืม
ตอนนี้ถึงมาหาฟังผลนี่วันที่ยี่สิบห้ามันอย่างมันอยู่ว่างอย่างก็เรียกว่าไปเพราะว่ามันก็โทรมาตาม
บ่
เหมือนว่าผู้มาแทนน่ะเขาเรียกว่ามันตกเตียงเท่านั้นรีบมาเลยนะ
อืม <laughs>
เออ จะไปทำไมมาตกเตียงมาที่ให้รีบมาเนี่ย โอ้ลูกว่าให้ไปดอกกันเนาะเพราะว่าว่าให้ไปเพราะว่าเขาเดียว
อืม
ที่แรกบอกว่ามาฟังผลเลือดผลยาหมดมา
งาน
แต่ว่าหวานมันต้องไปเอายาประจำเนาะมันไปยากไม่ยาก
อืม
เมื่อยายเตี้ยไป
เออแต่มันอยู่ดีไม่แห้งก็ว่าแล้ว
อืม
ยายเตี้ยยายเตี้ยไปแล้วบ่ยายเตี้ยหรือว่าให้ยายเตี้ยไป
ยายเตี้ยก็ไปหาเฮ็ดงานเด้ข้อยถามไอ้วันอยู่มันนั่นว่าบ่อยู่บ้านน่ะ
แม่เตี้ยนั่นเพิ่นนั่นไปเฮ็ดงานหมอใหม่หมอเก่าเพิ่นออกแล้วไปเฮ็ดงานหมอใหม่อัน ว่าไปได้นั่นคนเก่าเขาไม่ได้ใส่เจ้าของเขาจะสั่งเจ้าของว่าสิมาบ้านวันที่ยี่สิบห้า
อืม
แต่ว่าเขาอยู่ก่อนนะจะไปล้างเขาไปล้างนั่นล้างนี่แต่ว่าเรื่องแล้วมันบ่ว่าดูนี่
เออ
มันไม่เป็นเจ้านายนั่นตลาด มันอายุก่อนมันอยู่มาแล้วห้าปีมันอยู่ว่า
อืมข่มเหง
อันไอ้วันนี้มันว่ามันนั่นแต่ว่ากินแล้วมันกินแล้วก็มันจะบ่ล้าง มันจะบ่เอาไปล้างมันก็เวียนให้มันกินก่อนมันเห็นต้องเก่าต้องอย่างผู้เฒ่า ต้องซักผ้าซักแพร่ต้องเหยียดขาต้องดูเงี้ยเนาะ
อืม มันก็เมื่อยแล้วนะมันหลาย
อืมแต่ว่าเราอยู่ ว่าหน้าบ้านเรามาจังไหนมาอยู่น้องข่อยจังไหนเหรอ
อ้าว
บ้านมันอย่างอยู่นั่ง
เป็นหยัง
น้องว่ามาอยู่จังไหนข่อยก็มันพี่มันน้องไม่ให้บ่เลี้ยงตลอดชีวิตก็บ่เลี้ยง
<laughs>
แล้วเราสิมันมาที่มาว่าเนาะ ที่มาเราอยู่เราที่กันไว้
มันสิลงมาวันที่ยี่สิบสองแม่นบ่
นั่นคือ แยกกันครับเลย แต่ว่านั้นมันคนมานะบ้านมันอยู่บนเขาอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยน้ำเมาแหละนะว่า
อืม
ว่าน้ามันก็กลับไปเนี่ยนะว่า
อืม
อันนี้นะว่าเราเราก็อยู่เกี่ยวกับเราโลดยากเจ้า เขาจะยากไปแล้วเนาะ เราอยู่นี่ก็ อีข้างกันย่ำบ้านมาอยู่
อืม
แล่นไปแล่นมาเนาะอยู่เป็นตุเป็นตะอยู่เป็นหม้องอะ
อ่า ถ้าพอเราไปเจองานหมอเล็บที่เจอหมองนักหนา ถ้าเราเจอหมอง
เจอ ตอนนี้เลาบัดแฮ่งคนใจร้อน
เราคนใจร้อนเราบอกคิดไว้
อืม
ให้เลาไปอยู่ อั่นเฝ้าอยู่จัก
หมอเราอยู่นี่เขาเจ้าก็ดีอยู่เขาเจ้าเป็นกันดีอยู่
ย้านผีหลอกอยู่ผู้เดียว
ติ
ย้านผีหลอกคือตาย อืม
ลูกชายลูกสาวเขาเจ้าก็ดีว่าอยู่อยู่
อืม
เจ้าเลยไม่จูจีมันเอาบอกเขาเพียเดียวเอาบ่เดียวเราบ่ได้ไม่ยิงอย่างมาอย่างอย่างเขาหนาที่เขาเฮ็ดไปเฮ็ดแล้วเขานั่งมานอนอยู่มันธรรมชาติประเภทอยู่
เท่านั้นแหล้ว
อืมมีว่าเนี่ยมาทุกเสียงโทรมาเห็นจะโทรมาไวๆรีบมารีบมานะ
อืม ก็คือ อั่น เราจ้างคนนี่แหล้ว ผู้เฮ็ดงานดีเราก็อยากให้อยู่แม่นบ่
อืม
เขาเฮ็ดแม่เขาตกเตียง
มาโทรมาเดี๋ยวดูติด โทรมาตลอดนี่นะ
เออ
แต่โทรมาแท้น่ะเป็นท้อง
อ้าว
ทักผมจอดเออเป็นทักผมจอดทุกคน เราทุกคนได้นะน้องเนี่ยผม
เออ
อืมที่มาแทน ว่าเอามันจะเป็นแต่แข็งแรงที่ไหนมาตกเสียงมันไปอาบน้ำมันเอามาอามามันนั่งอยู่อามาเอานอนที่เขาก็สิเงานอน
อืม
มันไปอาบน้ำอยู่แล้วก็สิเงานอนเขาสิลุกก้มเตียงตัว อีกสองวันที่มันเดียวเราก็เงานอนนะ
อืม
จะเรียกไปทางไหนล่ะ
เอาเรื่องง่ายล่ะ กินขนมปังไปแล้ว
อืม
หาหยังมากินแล้ว
เขาอยู่ปอใด
Å, herregud, guy du snakker med, hører på stemmen.
ของโรงเรียนเขา อยู่ปอใด
มาเพก เขาก็เสืออะไรแค่ไหนเนาะ เดี๋ยว ไปซี่
อืมข้าวเด็ก
Det er dårlig at mora ikke vet hva klasse sønnen går. Hæ? Da følger du med.
Ungdommer, vet du.
Ja.
แม่ผู้สูง
เอาไปถามผัวว่าลูกอยู่ ป. ใด ผัวก็เลยจ่มเป็นแม่แบบใด
คือบ่รู้ว่าลูกอยู่ ป. ใด
เออ
Men hils etter Kai.
เออสวัสดีดิโก้
<laughs> เวทอะ
<laughs>
มันเวทอะ
ไอ้คุณเด้อหนังแมงที่ไรด่านี่
อืม
อืม Og så hadde vannvafler sin.
Finn.
Sånn som du du griller og så brenner.
Ja, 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 men da får vi ta barbecue når vi kommer opp, da.
ไปดูมันกินหอดอยู่ด้วยนี่โก้นะ
<laughs> Jeg hilser på du.
Ja, hilser på do òg.
ฝากคิดฮอดคืนคือกันล่ะพะนะ
Hilser til Moi òg.
สิไปกินอยู่ดอกหนังควาย อั่น หนังควายจี่แห้งว่าซั้น
ชอบกับป้ามาก
หนังเฝ้ากองไฟจี่หนังแห้ง ลูกผัวไปกิน
นั่งเฝ้าของไฟเขียน ไปกินข้าวเกี่ยวกับจอยแบบเนี้ย
อืม มันได้ท่าหมอแขวนี่ล่ะยายอ้วนจั่งว่าอั่นไปทางใดบ่ได้หั้นนะข้อยสิได้ใส่แขวให้มันเรียบร้อยก่อน
อืม
จั่งว่าอั่นถ้าฟังมื้อนี้ล่ะไปหาเขาแล้วก็สิรู้ว่าสิเข้าสิออกมื้อใดเราสิไปทางอื่นได้จั่งซี้นะ
อืมอืมอืม
จั่งว่าไปไสบ่ได้แต่ว่าอยู่นี่ก็แล่นหน้าแล่นหลังคือเก่าหั้นล่ะหาซื้อของของมันบ่ครบ
อืม
มันยาก
ใครดอกว่าหลายคน
บ่หลายก็ยากคือเก่า
อืม
Wheat bread, white bread, white
หาไม่อยากแนวกินอิหยังซี้นะ
อืมเที่ยงคืนมาคงคงกำลังถ่าย
พู้นน่ะ
โอ้ย เก็บมาให้แหน่เด้อบักเขือคืนน่ะ
<laughs> คน
เขายังว่ามาแต่นอกนี่มันก็มาล่าว่าจะตัวไปเป็นผม
ยายอ้วน
ผู้ใด
เขายังว่าตอนมาแต่นอกนี่
โอ้เออๆๆ
มันว่ามึงแอบบอกแกขึ้นนะเอออยู่มาเก็บเอา
Mm, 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 mm.
เพิ่นเอาอิหยังไปให้อยู่บ่เพิ่นเอาปลาไปให้อยู่บ่
โอ้ปลาแห้งสามชิ้นหม้อกับปลาแซลมอนชิ้นหนึ่งบอกว่าเนาะ
อืมน้ำมันตับปลาก็บ่ได้
ว่ามันเห็นอย่าง
บ่มี
ไม่ยินว่านางไหน
บ่มีผู้ใดได้น้ำมันตับปลาข้อยเอาใส่ให้เพิ่นน่ะสิบห้า สิบห้ากระปุกน้ำมันตับปลาน้ำมันปลา
อ่าอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เลขก็บ่ได้
อืม
Tok ikke du kaviaren med deg?
เขาเมื่อไม่ยังไปแล้วมันบ่ได้เลย
โอเคซ้ำจ้ะ
ฮะ
อืม
คาเวียร์อยู่นอร์เวย์ตำรวจนะ
บ่ได้เอามาติ
ว่าก็ลืมไปแล้วก็ลืม
เขามือแยกจุ่มมาได้ยากดอก
แม่นบ่ บ่หาเบิ่งคักแล้วบ่ในกระเป๋า
ทางก็
แต่เขามือแยกจุ่มมาได้ยากดอก
แม่นอยู่
Jeg kan, jeg syns det var mest så det helt bra. Jeg resten ja.
คำหา นาย
Nei,
อืมเอามันลมคือหยังเลยนั่งอยู่ระเบียงกินข้าวนะลมแรงมีแรงคือหยังตัวมันบ่ร้อนบ่เหนียวเลย
ลม
อืม
มันแดดอยู่แต่ว่าลมนะ
อืม
คันบ่ลมน่ะตาย
ไม่มีเขาที่
อืม
ตายตายตายเลยมันอ่อนนี่
มันร้อนแรงเนาะ
ถ้าว่าน้องมาหอนแล้วหนาว
เอ้อ อิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้
เห็นอยู่ว่าน้อง
อืมยายต้อยเฮ็ดวิดีโอบ่ได้เว้าซ้ำมีแต่ข้อยเว้า
Ja.
ฟังแต่ยายอ้วนกับ
Jeg kan spørre, går det an å få tak i medisin til han Svein etterpå da, eller?
อั่น คลิปนี้ฟังแต่
Jeg skal fikse.
มันมาเลยที่รถตู้มาบ่
จังว่านี่ล่ะยังคิดอยู่ยังบ่มั่นใจว่าอยู่ก็อาจสิเป็นอันนั้นล่ะทั้งหลาย เพราะว่าคันสิไปเครื่องบินยากนำคนมารับบัดทีนี้อั่นคันสิไปนั่งปิกอัปสองตอนนั่งเที่ยงแท้แล้อยู่ทางหลังสามคนน่ะข้อยว่ามันเมื่อยโพด
ได้สิ
จั่งว่านี่ล่ะ
โอ้ยนั่งรถทัวร์มากันเลยตัว
เออมันลำบากโพดรถทัวร์ก็ได้มันไปขึ้นหน้าขึ้นหลัง
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับปิ้งไก่กับแจ่วกับส้มผัก
ลงอุดรก็ได้บ่ให้ถึงอุดรก็ได้ ลงสองคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันเหมือนมันนั่งยากนะมันมันแอวเดี้ยงน่ะนะ
ไม่ได้ว่าเนี่ยยังแก่
บ่
เอาผู้สาวมาบ้านมักผู้สาวบ่บ่ตลอดบ่เอาเลย
เพราะว่ากายยามแล้วเอาผู้สาวมานอนนำอยู่มื้อหนึ่งมื้อเดียวหายไปอีก อือ
บ่ทันได้ถูกใจหล่อนเนาะ
บ่ทันแม่นเนื้อคู่
อืม พามันเสียวเขาอยู่เลยบ่เอาวะ
คนนะคนเคย คนเคยอยู่ผู้เดียว
แม่เขาเคยอยู่คนเดียวมีสาระเสียดีมันเดียวคนสองคนมาสิบกว่าคนเนาะ
ก็แล้ว มาก็ญ้อนเมาแรง คันบ่แม่นเมาแรงมารู้เมียขึ้นมาเห็นแม่หญิงตกใจ
<laughs>
อืม หามึงอิหยังมานอนอยู่ข้างกูนี่เพิ่นว่า ตกใจมาเว้าอยู่นี่มาอากๆเมาแรงหลายเอาเขามานำน่ะ
<laughs> เอ้ยแดดดีดีพี่น้องเอ้ยพัทยาก็ได้ลมแต่ว่าอยู่คอนโดนี่มันลม ลม เย็นดีเย็นเย็น
ข้อยว่าคันบ่ลมนี่เราสิเหนียว
บ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อล่ะพี่น้องเอ้ยสิขึ้นเมียบ้านแล้ว
ยายต้อยก็อยากเมือบ้าน
จ้า
พู้นแหล้วเพิ่นก็อยากเมียหาแม่เพิ่นนำเนาะ
สิเมียหายายหาลูกหาหลาน
ว่าที่แรกก็ว่าสิไปหั้นล่ะไปไปมามาคือสิบ่คือดอก
<laughs> ปลาแดกนงมาให้จักถังแล้วเด้อยายอ้วนเอานงๆเด้อปีที่แล้วเซานงว่ะ
Det var noe sånn.
มันบ่โล่งแหม
ไม่ใช่ว่าซื้อไว้เลยตัวว่าลุงไปใส่แค่ทำอะไรวะ
อันนั้นเพิ่นอั่นว่าอยู่เพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นบอกไว้อยู่
แต่ไม่แน่ ต้องมาแค่ว่า ใส่แค่ทำอะไรแล้ว
อันเดี๋ยวข้อยไปล้างมือก่อนเด้อ
กินนมมัน
Hva er kaffekoppen min? Det er altså min kopp.
นะ
เดินเดินเดิน
Det er min. Takk skal du ha. Satt meg den rundt T V-skjermen.
กินนมเปรี้ยวอะไรจัก
แต่ต้องไปหอดมันก็แม่
มันบ่เหม็น มันบ่เหม็นมันบ่เหม็น
มันเปิดมันแม่นอยู่บ่ได้ว่าของมันแม่นมันเลยกินมันเจออากาศหนาวเลยต้องเหม็นก็
สิแม่นซะไดปู่ยายอ้วน
ที่แม่นว่าจะได้เมื่อถึงมันบ้านมันบ้าน
แม่น ไปฮอดพู้นมันบ่เหม็นแหม
อืมอากาศดีเนาะ
สิแม่นอยู่บัดซุมมัน
เมื่อนี้ว่าแม่น โอ้ออกไปเงี้ยกับอะไรแล้วอ่ะ
ซุมยายพ่องเอาไปตะกี้เพิ่นเหม็นอยู่เดะซุมเลาเอาไปเที่ยวก่อนก่อนของอั่นเมียไอ้การเฮ็ดน่ะ
เออเออ
อันนั้นน่ะเหม็นโดนคักอยู่นั่นน่ะ
เหม็นอยู่เนาะ
อืม
กาจะหนาวก็ยังเหม็นอยู่เนาะ
อืม
ไปทำหยัง
แต่ว่าซุมเอาไปปีกายนี่เปลี่ยนแหม เปลี่ยนบ่เหม็นบ่โหน่ง
บ่ข้อยว่าเผลอๆอั่นซุมที่เราเอาไว้อยู่เรือนเจ้าน่ะมันสิโหน่ง แต่ว่าซุมที่เราเอาไปน่ะมันสิอั่นบ่โหน่งนะ
อืม เลาก็แพ็กใส่กันสองอันนั่นล่ะ เลาก็แพ็กผสมกันสองอันเนาะยายอ้วน
ฮะ
ปีกายนี่แหมเราแพ็กหมู่เจ้าแพ็กใส่กันเนาะสองถังนั่นเนาะ
เออ
บ่โหน่งแหม
เหม็นก็อืมอืมก็บ่มันเหม็นแบบนี้
อันที่พ่อใหญ่เอาไปน่ะอันอันอันที่บ่โหน่งน่ะผัดเป็นปลาแดกเก่าเป็นเหม็นสาบๆแหม
มันมีประแดกก็ยังหอดอันน่ะเพราะไหนเขาจับมันเขาแพกมัน
โอ้ยสิแม่นสิแม่นปลาแดกเพิ่นซั้นอันสาบๆน่ะ
อันนี้ประแดกที่วิไลน่ะแม่นตึงอยู่ประแดกของพ่อน่ะ
เออนั่นน่ะปลาแดกปลาข่อนั่นแซ่บยายอ้วน
เออๆ
เออน่ะเออน่ะล่ะที่ว่าแพกมันว่าอันอันกระสาบแล้วเขายังหอดเอง
อ
ประแดกื
เออ
ม
เอง
ปลาแดกกัน
มันก็ไหล
อันอันนั้นน่ะแซ่บอันปลาข่อนั่น อันปลาข่อนั่นโหน่งอยู่แซ่บแซ่บคักอันนั้นน่ะ
นั่นล่ะตัวข้อน่ะมันหนองนั่นล่ะมันก็แปลน้ำเจ้านั่นล่ะมาแต่ว่าเป็นปลาขาวหรอกปลาคอวน
อิ่มแล้วแม่นบ่ล่ะ เออ
อืมเป็นปลาขาว
เป็นปลาขาวว่าแต่หรอกแล้วก็หนอง ว่ามันมันมาคอวนนี่ มา
ใส่เอากาแฟมาให้เรา
เขาจะเพิ่งบอกว่าว่าต้นบอกกับเที่ยวบอกว่าแต่มันมันไม่ได้เป็น
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาไว้ละสามถัง เนี่ยครับอันนี้ดอก ว่าข้อยบ่บ่รู้ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นจ่ายเงินเองเพิ่นเอาเงินให้ว่าเพิ่นจ่าย อืม พ่อใหญ่เพิ่นเหม็นบัดนี้อันที่แรกว่าเหม็นน่ะเพิ่นนั่น อ้าตำบักหุ่งมาห่วยเพิ่นว่ามันคือแซ่บแต่ละเฮ้ยเพิ่นว่า เออ
<laughs>
เราบ่เคยกินโหน่งนะ อืม เหม็นแรงว่าว่าเพราะว่าคันเอารถลุงเมื่อน่ะก็สิได้ของมาหลายอยู่หั้นนะปลาแดกนี่นะมันก็สิเอามาง่าย แต่ว่าขึ้นเครื่องขึ้นหยังเห็นบ่ปีนั้นกับอ้อยนั่นนั่นเขาจนมาบอกว่ามันมีกลิ่นข้อยเอาน้ำหอมไปฉีดมันสู้ปลาแดกบ่ได้แหมกลิ่นแหมอยู่อุดรแหม กลิ่นมันออกอยู่นำกระเป๋าเราหั้นนะ
เออ
อืม แต่ว่าคันข่อยอั่นข่อยเบิ่งนี่ล่ะไปหาหมอแขวแล้วคันแม่นอั่นเบิ่งมื้อว่าอั่นเขานัดข่อยมื้อใดจั่งซี้ข้อยก็สิฟ้าวไปไวๆล่ะเพราะว่าข้อยก็สิได้ลงมาก่อนนะ เพราะว่าว่าลงมาวันที่ยี่สิบสองข้อยก็สิลงมาพร้อมกันกับมันจั่งซี้นะ เออ จั่งว่านี่ล่ะ มั่งศาลาไผ
Vil du ha en paus?
ก็แม่นแหล้วเอาไว้ตั้งโดนตั้งนานก็บ่ไปม้างออก อืม
อิ่มแล้วพี่น้องแต่ว่าสิซิมแหนม แหนม แต่เป็นตาแซ่บ
เออ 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 ไปเล่นนำเจ้าอยู่บ่ โอ้ไปเล่นอยู่หั้นน่ะ ใครอยู่ผัวมันง่ายนะ
Kom her da, Sonja.
พ่อใหญ่เอียนเลาเว้าง่ายมันใครอยู่ดอก เอา อืม
ผสม
โอ้ยซื้อก็บ่เบิ่งสีมันเนาะ บ่ได้เดะ คันคนกินส้มว่าส้มแล้วก็แตกๆขี้สิแตก บ่เบิ่งสีมันจั่งแม่นซื้อก็ได้
ในสวนสัตว์ผู้ขาย <laughs>
ข้อยจับอยู่ในเซเว่นก็สีจั่งซี้ล่ะข้อยเลยบ่เอา แหนมมันสีมันอยากซีดอยากอันนี้แล้วเพราะว่ามันสิส้มแรงนะ เออ เออ ข้อยเลยบ่เอานะเพราะว่ามันส้ม เอา แม่พ่อ อันแม่ดองเจ้าน่ะ อืม เป็นมะเร็งตับ ระยะใดอะ ฮ้วย อืม เออ
จักโมงแล้วเบ
เออ
Kvart over ti.
โรคไข้เจ็บหลายอย่างหลายแนว
ว่าว่าแล้วเพราะว่าแต่ผู้เฒ่าแล้วมะเร็งนะ
เย็นเย็นพี่น้องเย็นเย็น ผู้ใดอยากเบิ่งอันนั่นเบิ่งยายต้อยพาเบิ่งบัดนี้ อันผู้ถามเรื่องคอนโดนะถ้าเบิ่ง อันนี้คือวิวข้างนอกเด้อ
เดี๋ยวมาตรวจเบิดตัว
วิวข้างนอกพี่น้อง
อันผู้หนึงเปลี่ยนหมด
<laughs> วิวข้างนอกแม่ยายนินนั่งกินกาแฟ แดดดีดีงามคักบ่
เสียงลมแต่ว่า
งามคักงามคัก
มันลมแห้งนี่เหรอ
อันนี้เป็นอ่าห้องรับแขกพี่น้องเห็นบ่ ห้องรับแขกนี่ห้องรับแขก มีมีสองห้องนอน อันนี้เป็นครัวเห็นบ่ ฝั่งนี้เป็นครัว ย่างมานี่ย่างมาย่างมาย่างมานี่เป็น อันนี้ห้องนอนห้องหนึ่งนี่นี่ห้องนอน ห้องนอนพี่น้องห้องนอนยายต้อยนอนห้องนี้ ก็มานี่ก็มาห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำเห็นบ่ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ห้องอาบน้ำนี่ห้องส้วม งามอยู่ สองล้านสองล้านกว่านี่ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นี่นะห้องนอนอีกห้องหนึ่งนี่ ห้องนอนห้องนี้มีห้องน้ำในโตมีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำมีห้องนี่คือกันคือกันห้องนั่นล่ะ นี่ก็ เท่านี้แหละพี่น้องเท่านี้ล่ะ อ้างบอกว่าไงกลับมาห้องยายต้อยล่ะนี่ เท่านี้ล่ะสองห้องนอนสองห้องน้ำ ห้องรับแขก ฮ่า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 อเล็ก ลูกชายล่ะลูกชายล่ะปีพี่น้อง นี่แหละ มีซ้ำนี่ล่ะผู้ใดอยากเบิ่งก็จะถ่ายให้เบิ่ง ก็โอเคอยู่พออยู่อยู่คันผู้มักกันคอนโดน่ะ แต่ว่ามันสิบ่ใหญ่จั่งซี้ซุห้องมันสิบ่ใหญ่จั่งซี้ซุห้องพี่น้องห้องนี้มันเป็นห้องริม ระเบียงมันก็ใหญ่อันนี้น่ะระเบียงก็ใหญ่พี่น้องเอ้ย ระเบียงก็ใหญ่ ระเบียงก็กว้าง
ตามมาบ่หลายดอก
ยายต้อยกับบีพากันนั้นโอ้ยบีก็ได้เนาะ
พ่อใหญ่อยู่บ่ล่ะ เออเออ
ลืมข้าวบ่เด้ อุ่นต้มปลาไว้แหมพี่น้อง ลืมจนน้ำบก
เออแต่มาบ่ได้หลายดอก
นี่ นี่ยายต้อยกับบีซื้อ
บางทีมาอยู่นี่มัน
ตู้ ตู้ใส่รองเท้าแต่ว่าห้อง เครื่องนี้ทำกินเพราะว่าเราเขาบ่ให้เฮ็ดไอ้ อาหารข้างในห้อง เบิ่งลมดีดี บรรยากาศแดดดีลมดีอยู่นี่เย็นตลอด ห้องมันสิมี อั่น มีห้องทางหน้าสิดีพี่น้อง ห้องทาง ไอ้ ห้องทางจั่งซี้ แต่ว่าฝั่งพู้นบ่ดี ห้องฝั่งพู้นสิน้อยกว่าแล้วก็สิร้อน มันบ่เย็นคือห้องนี้ มันบ่เย็นคือห้องฝั่งทางนี้ แต่ว่าซุมทางในนั่นก็บ่ บ่ บ่ บ่แพงปานนี้ดอก บ่ บ่ถึงสองล้านดอก แต่ว่าระเบียงมันน้อยพี่น้อง คอนโดก็หรูหรูอยู่เนาะ เอาเข้าไปเบิ่ง นี่
เป็นสัตว์ป่า
ติดแอร์สามตัว เห็นบ่
มันเป็นสัตว์ป่าจั่งซี้นะ
เห็นบ่พี่น้องมันสิเป็นแบบ มันเป็นอันนั้นแบบ แต่ว่ามันก็สิบ่อันนั้น
ไปเมื่อวานนี่ล่ะ ไปนั่งอยู่ทะเล
ทางนี้ก็คือกัน มันสิบ่ค่อย อั่น
ไปก็เทิงหมู่อั่น อั่นเลี้ยงนั่นล่ะก็เลย
บ่ มันบ่ อั่น
อันนี้กลับมาก็มาเดี้ยงกว่าเก่าอีก
ซุมทาง อั่น ห้องกลางกลาง ซุมห้องกลางกลางก็สิบ่แพงปานใด บ่ บ่ ก็ประมาณล้านกว่านั่นล่ะ ประมาณล้านกว่า แต่ว่าผู้บ่ใหญ่
โอ้ย อันนี้ยาก เพื่อสิอันนี้เถาะ ข้อยว่า อั่น
มันบ่อันนั้น
แนวคนอยู่ผู้เดียวเนาะ ผู้ใดผู้สาว
ก็สิก็สิร้อนแหน่ คันผู้บ่มักอันนั้นแหน่ก็สิบ่เป็นหยังดอกหวา
ฮะ
ก็พออยู่อยู่ ผู้ใดสนใจหวา แต่ว่ายายต้อยยายต้อยบ่มัก
เออผู้สาวทางใดล่ะ
บ่ บ่ อั่น บ่มักคอนโด บ่มักคอนโด
เดียวกันนะว่านนี่ล่ะ
เออ
บ่มักคอนโด
เลาคนอยู่ผู้เดียว เว้ายากเพราะว่า
แต่ว่าคันได้ห้องจั่งซี้คันได้ห้องจั่งซี้มันก็โอเคอยู่เพราะว่ามันนั่น
คันว่าเรื่องแม่ยิงว่านะเลาบ่มีจักเที่ยเนาะข้อยว่าอาจสิเลยวัยแล้วก็ได้จั่งซี้นะ
มันใหญ่ มันอันนั้น
ว่าสิบ่คิดบ่หยังนำแต่เอาแม่ยิงมาคืนเดียวก็บ่เห็นจะได้อันนี้นำเลยเลย
โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ยายต้อย อั่น
คืนหนึ่งเพิ่นไปภาคใต้เพิ่นว่า
มื้อนี้สิพาอั่น มื้อนี้ไปฟังเรื่องแขวเรื่องหยัง
ไป
แล้วก็สิโทรถามเรื่องกระดาษ เรื่องกระดาษเรือนกระดาษหยังหั้นล่ะพี่น้อง แล้วก็สิว่าเขาจักมื้อจักมื้อจั่งสิแล้ว ก็สิขึ้นเมือบ้านหายายพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดสิไปคุมหมู่
เมือบ้านหายายหาหลาน
หมู่เพิ่นผู้ อั่น ที่เอิ้นกันออกไปน่ะก็
สิไป
อั่นเมือหนีป๋าก่อนไปก็ฮอดบ่สั่งลากันซ้ำย่างไปเฉย
ก็สิผ่าน ผ่านอ่าสิไป เอ่อนั่งรถไปนำบี
ผู้ใหญ่นั่นน่ะ เลาก็เมาคือกัน
ไปลงไอ้ สิไปกินไอ้ตำบักหุ่ง กินปิ้งไก่เขาสวนกวาง แล้วก็สิไปลงหม้อง อั่น เลยขอนแก่นออกไปแหม เลยขอนแก่นออกไปหม้องสิไปเขื่อนอุบลรัตน์น่ะ ล่ะสิไปลงหั้น แล้วก็สิโทร สิโทรให้อ้ายมารับ หรือสิโทรให้พี่น้องมารับ โทรให้เด็กน้อยมารับ
เดี๋ยวนี้เลาไปเฮ็ดงานโรง
อยู่หั้น แล้วจั่งใดจั่งสิ ผู้ใดอยู่พัทยา ยายต้อยอยู่พัทยาอยู่มื้อนี้มื้ออื่น มื้อนี้มื้ออื่น
หมอแขวบ่ายโมง
ผู้ใดอยากเห็นยายต้อย ผู้ใดอยากมาหาก็มาเด้อ ส่งข้อความมาในนี้ล่ะ แต่ว่าสั่วหมู่เจ้าสิได้เบิ่งคลิปนี้มันก็สิโดนอยู่พี่น้อง
เออพ่อใหญ่เก่าหั้นแหล้วเรือนเลาอยู่ใกล้ใกล้หมู่บ้าน
มันโดนมัน อั่น
อั่น
มันโหลดช้าเน็ตมันเน็ตมันช้า
มันเป็นบริษัทเดียวกันนั่นนะ เขาสร้างหมู่บ้านเขาสร้าง
เน็ตมันช้าจักหน่อยหนึ่ง โอเคพี่น้อง
จะตอบข้าว
ผู้ใดอยากมาหากะมาเด้อผู้ใดเห็น นำ ตลาดตะลี่นำนั่นกะทักทายกันได้เด้อพี่น้องทักทายได้ค่ะทักทายได้มีน้องเพิ่นเห็นเพิ่นก็อั่น
อันบ่ได้ไปดอกแต่ว่า สิไประยองอยู่ก็สิไปซื้อเอามีขายอยู่ต่อยโทรมานะ เพราะว่ามีขายอยู่ระยอง
ถามอยู่ไปตลาด <laughs> ไปพ้อ แฟนคลับผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นเพิ่นก็อั่นถาม
ในกรุงเทพก็มีอยู่บางนา
คุยได้พี่น้องบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
ไปทางที่มันไกลกว่าแต่ว่า
ถามได้เว้าได้ยายต้อยก็คนธรรมดาธรรมดาคือหมู่เจ้านั่นล่ะพี่น้อง
กรุงเทพก็สิได้ไปอยู่สิไปหาเรา
ถามโลด
อยู่ช่องรอสิบ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ร้าน ร้าน